สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Sustainable Bartender Bartender ยุคใหม่สร้างสรรค์อย่างยั่งยืน ใน episode นี้พลิกโฉมธุรกิจบาร์ Premiumization and Sustainability อาจารย์จะพาทุกท่านสำรวจสองกระแสหลักที่กำลังเปลี่ยนแปลงวงการธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มทั่วโลก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย เราจะมาพูดคุยกันว่า Premiumization คืออะไร ทำไมผู้บริโภคยุคใหม่ถึงหันมาดื่มน้อยลงแต่ดื่มของดีขึ้น และบาร์เทนเดอร์จะยกระดับประสบการณ์ให้ลูกค้าได้อย่างไร พร้อมกันนี้เราจะเจาะลึกถึงแนวคิด Sustainability หรือความยั่งยืน ที่ไม่ใช่แค่กระแส แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจบาร์ในปัจจุบัน ทั้งในเรื่องของการลดของเสีย การจัดหาวัตถุดิบอย่างรับผิดชอบ และการประหยัดพลังงาน ที่สำคัญที่สุด เราจะมาดูกันว่าสองแนวคิดนี้ไม่ได้แยกจากกัน แต่กลับส่งเสริมซึ่งกันและกันได้อย่างไร เพื่อช่วยให้ธุรกิจบาร์ของคุณโดดเด่น สร้างรายได้ และเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว พร้อมหรือยังคะที่จะพลิกโฉมธุรกิจบาร์ของคุณให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนและมีระดับ ติดตามฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเอ่อในวงการบาร์แล้วก็ร้านอาหารเครื่องดื่มของไทยเราเนี่ยมีสองคำที่ผมว่าเราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยช่วงนี้คำแรกคือ premiumization หรือการยกระดับสู่ความเป็นพรีเมียม ส่วนอีกคำก็คือ sustainability ความยั่งยืนนั่นเอง คือ สอง แนวคิดเนี้ยครับมันกำลังเข้ามาเปลี่ยนอุตสาหกรรมนี้น่าสนใจมาก วันนี้เราเลยอยากจะลองมาเอ่อสกัดประเด็นสำคัญจากข้อมูลที่เรามีกันดู ว่าไอ้ความหรูหรากับความใส่ใจโลกเนี่ย มันจะมาเจอกันในธุรกิจบาร์บ้านเราได้ยังไง
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่นแบบผิวเผินนะ แต่มันสะท้อนการปรับตัวครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ ที่เขาไม่ได้มองหาแค่เครื่องดื่มแล้วไงคะ แต่อยากได้ประสบการณ์ อยากได้ความหมายที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม
ครับ พอพูดถึง premiumization เนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ว่าเอ่อของแพงขึ้นหรือเปล่า มันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือ Premiumization มันไม่ใช่แค่การปรับราคาขึ้นนะ แต่มันคือการสร้างคุณค่าเพิ่มที่มันจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพวัตถุดิบที่ดีขึ้น บรรยากาศร้าน ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร หรือแม้แต่เรื่องราวเบื้องหลังอะไรแบบนี้ ปัจจัยสำคัญเลยก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ดื่มน้อยลงแต่เลือกดื่มสิ่งที่ดีกว่า หรือ drink less drink better โดยเฉพาะกลุ่ม Millennials กับ Gen Z นะคะ พวกเขาค่อนข้างพร้อมจ่ายเพื่อคุณภาพ เพื่อความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ประกอบกับหลังโควิดเนี่ย คนยิ่งอยากได้ประสบการณ์นอกบ้านที่มันพิเศษ น่าจดจำมากขึ้นไปอีก อ้อ แล้วก็มีเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะคะ อย่าง เอ ไอ หรือ เอ อาร์ วี อาร์ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทสร้างประสบการณ์ที่ต่างออกไป
อ๋อ นึกภาพตามออกเลยครับ จากเดิมที่เราอาจจะเน้นดื่มง่ายๆ สบายๆ ตอนนี้กลายเป็นว่ามีค็อกเทลคราฟต์ที่แบบซับซ้อนขึ้น มีเรื่องราว มีบาร์คอนเซปต์เฉพาะทาง อย่างพวกบาร์ลับ Speakeasies ที่ต้องหาทางเข้า หรือ rooftop bar วิวสวยๆ ที่เราเห็นอย่าง Tichuca หรืออย่างในข้อมูลที่เราดูกัน ก็มีบาร์ที่ได้รางวัลระดับโลกเลย อย่าง บี เค เค Social Club คือดูเหมือนทุกอย่างมันใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับในไทยเราอ่ะ กระแสนี้ยิ่งชัดเจนเลย เพราะว่ามันได้แรงหนุนจากการท่องเที่ยวคุณภาพสูงด้วย นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขามองหาประสบการณ์ เอฟ แอนด์ บี ชั้นเลิศ แล้วก็ไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องราคาเท่าไหร่ บวกกับกำลังซื้อของคนเมืองรุ่นใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นด้วย คือถึงแม้เราจะมีข้อจำกัดเรื่องกฎระเบียบแอลกอฮอล์หรือว่าภาษีที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ แต่ตลาดพรีเมียมกลับโตได้ดี เพราะคนเน้นที่คุณค่าไม่ใช่แค่ปริมาณ
อืมแต่พอพูดถึงราคาที่สูงขึ้นใน segment พรีเมียมแบบนี้ มันก็อาจจะเอ่อทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่มเข้าถึงยากขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วประเด็นเรื่องคุณค่าที่ว่าเนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับอีกกระแสที่มาแรงคู่กันเลย คือ sustainability หรือความยั่งยืนยังไงบ้างครับ เพราะดูเหมือนผู้บริโภคไทยก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ไม่น้อยเลยนะ ในข้อมูลบอกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยยินดีจ่ายเพิ่มเฉลี่ยเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ให้สินค้าที่ยั่งยืนด้วย
ประเด็นนั้นก็น่าคิดนะคะ แต่เรื่องความเชื่อมโยงกับความยั่งยืนนี้ชัดเจนมากค่ะ ความยั่งยืนมันครอบคลุมทั้งมิติสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็เศรษฐกิจ ในทางปฏิบัติ บาร์ร้านอาหารหลาย ๆ แห่งก็เริ่มเอามาใช้จริงจังขึ้น อย่างเช่นการจัดการขยะแบบ zero waste ลดพลาสติก ใช้ประโยชน์วัตถุดิบทุกส่วน หรือเอาเศษอาหารไปทำปุ๋ย การหันมาสนับสนุนวัตถุดิบท้องถิ่นหรือ local sourcing มากขึ้น รวมถึงความพยายามประหยัดพลังงานประหยัดน้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ช่วยสร้างคุณค่าที่ผู้บริโภคยุคใหม่มองหานั่นแหละค่ะ
ครับ ตัวอย่างในไทยก็เริ่มเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อย่างที่อ่านเจอมาก็มีฮออมาที่เขาทำฟาร์มแนวตั้งในร้านเลย เน้น Zero Waste จริงจังจนได้ดาวมิชลินรักโลกด้วย หรือ Gold Bangkok ที่ประกาศเลยว่าใช้วัตถุดิบไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออย่างจาราสที่ภูเก็ตก็เห็นว่าทำงานกับฟาร์มท้องถิ่นเยอะมากตั้ง สิบเจ็ด แห่งแน่
ใช่ค่ะ พวกนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลย แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่นะคะ โดยเฉพาะความกังวลเรื่อง greenwashing นะคะ หรือการฟอกเขียว ซึ่งก็คือการที่ธุรกิจสร้างภาพว่าใส่ใจสิ่งแวดล้อมเกินจริง อันนี้ผู้บริโภคยังคงตั้งคำถามอยู่ รวมถึงปัญหาในห่วงโซ่อุปทานที่อาจจะยังต้องพัฒนาต่อไป แต่ก็มีสัญญาณบวกนะคะ จากนโยบายภาครัฐที่เริ่มสนับสนุนมากขึ้น แล้วก็เทรนด์ Farm to Table ที่มาแรงจริง ๆ ค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนพรีเมียมกับ Sustainable นี่จะไปด้วยกันได้ดีนะครับ แต่บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันขัดกันหรือเปล่า คือร้านหรูๆ บางทีก็เน้นวัตถุดิบนำเข้าแพงๆ อะไรแบบนี้มันจะไปทำเรื่อง local sourcing หรือ zero waste จริงจังได้แค่ไหน สองแนวคิดนี้มันส่งเสริมกันจริง ๆ หรือเปล่าครับ
อืม ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมาก คือความยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ต้นทุนเพิ่มเติมสำหรับร้านหรูนะ แต่มันกลายเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยสร้างเรื่องราว สร้างความแตกต่าง แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือได้ มันดึงดูดลูกค้ากลุ่มที่เขาใส่ใจประเด็นนี้โดยเฉพาะเลย ในขณะเดียวกันธุรกิจพรีเมียม ซึ่งปกติก็มักจะมีกำไรที่ดีกว่าใช่ไหมคะ เขาก็มีศักยภาพที่จะลงทุนในการทำเรื่องความยั่งยืนได้จริงจัง ลึกซึ้งกว่าธุรกิจทั่วไป มันเลยกลายเป็นเหมือนวงจรที่ส่งเสริมกันนะคะ ความหรูหราทำให้มีทรัพยากรไปลงทุนในความยั่งยืน แล้วความยั่งยืนก็กลับมาเพิ่มคุณค่าให้ความหรูหรานั้นอีกที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นก็หมายความว่าธุรกิจบาร์และ เอฟ แอนด์ บี ไทยตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามหาจุดลงตัวใหม่ๆ ที่จะมอบทั้งประสบการณ์ที่มันสุดพิเศษ ควบคู่ไปกับการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคที่แบบฉลาดเลือกมากขึ้น แล้วก็ใส่ใจโลกมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการปรับตัวเพื่อสร้างการเติบโตที่ไม่ใช่แค่เรื่องของผลกำไรอย่างเดียว แต่การเติบโตที่มันยั่งยืนในทุกๆมิตินะคะ
ครับ สรุปได้ว่า Premiumization และ Sustainability เนี่ยไม่ใช่แค่เทรนด์ที่แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่กำลังกลายเป็นแกนหลักสำคัญในการดำเนินธุรกิจบาร์และ เอฟ แอนด์ บี ยุคใหม่ในไทยเลย ที่จะสร้างความได้เปรียบในระยะยาวได้
ใช่ค่ะ และสิ่งที่จะทำให้แนวทางนี้มันสำเร็จได้จริง ๆ ก็คือความโปร่งใสนะคะ การสื่อสารเรื่องความยั่งยืนอย่างตรงไปตรงมาจริงใจ มันจะช่วยสร้างความไว้วางใจ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง greenwashing ที่เป็นข้อกังวลสำคัญของผู้บริโภคได้ค่ะ
อืม ก็น่าคิดต่อนะครับว่าด้วยทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรา วัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมอาหารของเราเองเนี่ย ประเทศไทยเรามีโอกาสซ่อนอยู่อีกมากน้อยแค่ไหน ในการสร้างสรรค์ประสบการณ์พรีเมียมที่ยั่งยืน ในแบบฉบับที่เป็นไทยแท้ๆของเราเอง ที่จะโดดเด่นและแตกต่างในเวทีโลกได้
Sustainable bartenders. Shape the future. Stir sustainability.